ออกกำลังกายยามเย็น ครับ ได้ฟุตบอลมาพร้อมครับ เล่นฟุตบอลพร้อม ฟุตบอลก็สิมีหลายสนามครับ สนามเล็กสนามใหญ่ สนามกีฬาสี่ มีสนามฟุตบอลอีกอันหนึ่งครับ อันนี้หญ้าจริงนะครับบ่แม่นหญ้าเทียมอันนี้หญ้าจริง หลังจากวิ่งแล้วก็มาเล่นฟุตบอล บางคนก็เล่นเปตอง ตะกร้อแฮนด์บอล ฟุตบอลสิบคน ฟุตบอลห้าคน เลือกเล่นตามสบายครับ ออกกำลังกายสวนสมุนไพร สถานที่กว้างขวางครับ สนามฟุตบอล อันนี้หญ้าจริงครับมันหญ้าเทียมอันนี้หญ้าจริง หลังจาก วิ่งเหนื่อยแล้วก็สิมา นั่งพักสักคราวก็เล่นบอล โกเล็กอยู่แถวนี้แหละครับโกเล็กๆ อันนี้สิเป็นสวนสมุนไพรครับ สวนสมุนไพรพระเทพ พื้นที่ก็เป็นร้อยไร่พุ่นละครับ เข้าไปในก็วิ่งเข้าป่า คือเป็นสวนป่าฝั่งพุ่น สนามฟุตบอลก็สิมีอยู่สองสนามครับ สนามบอลเล็กบอลใหญ่ อันนี้บอลเล็ก ข้างบนก็สิเป็นสนามเปตอง ตะกร้อ บาสเกตบอล สนามฟุตบอลใหญ่ๆที่เขาเจ้าแข่งกันระดับประเทศก็มีครับ เพิ่นล้อมไว้ทั้งพุ่นละเข้าบ่ได้ดอก ประมาณนี้แหละครับ